เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่เก็บบุตรกันไหม ยังเอาวุธหันของมันขัดใจ
หืม โอ้
อันแรกเตรียมอาวุธให้มันเรียบร้อย ให้เราเห็น
เพิ่งสุดเฮ็ดงาน
งานเอาไม้กวาดเตรียมพร้อม
อืม เขาทางใดก่อนเนี่ย
ละเดี๋ยวพอเอากวาดก่อน
บ่
เอากวาดเตรียมไว้ มันต้องเอื้อน เอื้อนดูได้สิหาไม่เห็นนี่การเดินข้ามไม้ไหม
อ่า ฮะบ่มักโดดบ่โดดโดดไปโดดมาคือลิง
เดี๋ยวเตรียมพร้อมเดี๋ยวเอาคุ
เอ้าบ่ได้เอาครูมาซะบ่
สี นี่ละคุตะสี
เอาขี่ไปตากไสนี่
มาตามที่ใส่สมัยพวกอินทผลัมมันนั่นแหละ
เอ้า บ่ได้ใส่กกยางบ่
กินเรื่องกันเลย
บ่
หากยางมันมีตัวสีตัวแดง มาใส่ต้นมังคุดมังคุดมันนั่นแหละ
อืม
บุญตัวพอเป็นคนเกษตรเนาะ มันจะยางเนี่ยมังคุดก็มีอยู่เลยเนี่ย
อืม บ่เห็นหน่วยจักต้น
โอ้ยน้อยมันก็ไปซื้อตลาดเนี่ย
<laughs> เฮ้
ไปมันเบิ่งตะกี้กัน
หัวตาขี้ออกก่อนแม่นบ่
เออตะกี้ก็จะไปตรงหลัง
อืม
ถอยลงลาถอย
บ่ยอมให้ถอยบ่ยอมถอยเลยบ่นี่
เอารีบถ่ายดิล่ะ
ถ่ายอยู่นี่
เอ้เอาย้ำมาใกล้ๆตรงนี้
โอ้บ่ เอ้า
อ่านี่นะวิธีเลี้ยงหมูเริ่มมาต้องทำความสะอาดหมู
อืม
จะเริ่มเติบโตใหญ่
อืม
สะอาด กินอาหารดี
อืม
นี่ละ
ถ้าว่าเอาไปเอาไปตากแดดแห้งๆเอาไปขายก็ได้เด้นี่
การเลี้ยงหมู ได้เลยเนาะ
เป็นเงินได้อีกนี่
คือทำโอสื่อไอ้นี่มาใส่
แก็บบ่
คือไอ้แกบมาสม อย่าให้เป็นน้ำนะ
อืม
มาใส่เป็นผงมันก็แห้ง เอาไปสอบสอบสามสิบบาทไม่ได้หรอ
บ่ว่าแล้ว
ขายได้เลย นี่ละ ต้นนี่ละพอสิได้บ่ทันได้เฮ็ดอันนี้บ่งเก็บขี้มัน
อืม
มันต้องเฮ็ดบ่งโรงเก็บขี้ไว้พ่อตา
เฮาบ่ไว้แต่ใส่ยางก็พอบ่ฮึมันใส่หลายบ่ได้บ่
ฮะ
ใส่ยางใส่หลายบ่ได้บ่ เฮาบ่ต้องอันนี้มาเฮาเฮ็ด เอาไว้แต่ใส่ยางอย่างเดียวบ่ได้บ่
ได้บ่
อืม
ได้บ่ไหวได้บ่ทุกอย่างที่เนี่ย
อืม บ่ว่าคันสิเฮ็ดขายมันก็พอกระเทินว่ามันบ่หลายแรงว่า
ที่เลี้ยงหมูมันขยายอีกอยู่
อืม ครับผม
มีทุนหลายไปขยายหลายกว่านี้แล้วเนาะ
อืม
ตอนนี้มันทุนมันหน่อยเฮ็ดติดกันหน่อย
ธรรมดาแล้วเนาะ เห็นจ้า
ไปนี่
ๆนี่เครื่องฟ้ามือ
นี่ ถอยกันถอยกันนี่
อืม
ถอยกันถอยกันเกี่ยวกี่กัน อืม
คันเลี้ยงหมูผมก็พอเลี้ยงได้อยู่มันบ่คือหนูเนาะ
เออ
<laughs> คันเลี้ยงนิ้วหนูนี่ตายเลยแหล้ว
เรื่อง
ฮะ
เรื่องมันยากเด้อ
บ่แม่นเออแม่นอยู่
มันมีน้ำให้ก็บ่ได้เข้ามาสำยืนฉีดข้างนอก
อืม อืม บ่คันเลี้ยงหมูไอ้เลี้ยงหมูพอเลี้ยงได้อยู่แต่คันเลี้ยงหนูผมก็บ่กล้าเสี่ยงคือกันแหล้ว
หนูกัดแล้วตัวฟองนี่กัด
<laughs> แน่เฮ็ดให้มันเหี่ยโลดนะ
นี่จ้า
อืม
เอาไปเป็นปุ๋ย ยาง
อืม ต้นยางต้นใหญ่ <laughs>
สมบูรณ์ ได้ผลประโยชน์หลายอย่าง เอา มูลสุกรไปใส่ ต้นไม้
อืม
ต้นไม้ใส่ต้นยาง
อืม
ลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยเคมี
อืม
ผลผลพลอยได้
พอบ่เลี้ยงงัวเพิ่มบ่
บ่หาย
<laughs> หลายบ่
เอาแต่หมูกับหนูก็แห้งแล้ว
<laughs> เออ เลี้ยงงัวก็พอดีแหล้วเนาะ
มาบันตั้งน้ำมาบัน
อืม
นั่นน้ำเขาปวดเลย
โอเค
ปุ่ม Pause Recording การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ตักน้ำ
อาบน้ำให้อยู่ ลุกขึ้นอีคันลุกได้ซูน
เดี๋ยวเด้อ
ตบหมูเน่านะ
อืม
อ่ะเออนั่นละ
เดี๋ยว
นั่นละยืนยืนทางนี้ก็ได้นั่นละอ่า
แต่เขาว่าสิเจ้าจะเอาคูใหญ่มาให้ข่อยตักได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ถามกันแล้วกันอ่าอ่า
อืม นะ เห็นแล้วบัดนี้
อ่าวิธีการ เลี้ยงหมูไม่ใช่ว่าให้กินอาหารอย่างเดียวต้องดูแลความสะอาด
อืม
หมูด้วย แล้วก็ดูว่าหมูตัวไหนมันผอม
อืม
ถ้าผอมต้องฉีดยาฆ่าพยาธิหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้ง ไป
เอาไกลๆกัน
ล้างทำความสะอาดเสร็จมันจะนอน ตื่นขึ้นมันจะกินอาหารสมอิ่มกินอาหารดีแล้วหมูจะโตไว
อืม
วิธีการเลี้ยงหมู ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
แอดบ๊อบบี้เช็คดูสามเครื่องหมายมากกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งส่งเพลงมาให้
โอ้คือสะบัดแห้งกะวะ
อ่าดึงเนี่ยมันบัดเบื้องถอยมึงกัดขาดมึงนะ ถอยหยอก
อืมหยอกฟะ
เอาไปเยี่ยมสิหัวอาหารแล้วมึง นี่ไงสิหัวอาหารเดี๋ยวของกูไปกินน้ำมันละน้ำมันน้ำมันยืน
เออ
เออน้ำมันยืน
ได้เลย
ตักใส่ไป
เนี่ย
เรื่องมา
อืม
ไฟออกกัน
โว้ อ๋อมันนี่
ลุกขึ้นก่อนลุกลุกขึ้น
<laughs>
มาละ
มา
ผมจะปัดมันจะ ไปมัน ไปดู ตี
อืม
ตักตั้งไว้ก่อน
อืม
ปวดก่อน นี่ ไปมา ไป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 ปวดก่อน
นั่นนะ
บอกไม่ได้ เอ้ย
หนักแห้งอยู่เลยนั่น
หนักเลยกูอยู่ยังบ่ไป ไอ้นี่ลูกขุนตอนนี้กูอยู่บ่ไป
บ่
ตัวใหญ่ นี่ น้ำมาละ
ได้เลย มาสี่ตัวตี เลี้ยงหมู
หอมหมู ขอทานกันมั้ยไป
นั่นละแจ๋ว
ไปไปไป
อ่า โอเคครับ